สวัสดีครับผมเบิ้มจาก Car Channel วันนี้เราพามาดูกับเจ้า Toyota รุ่นล่าสุดกับ Toyota Camry นะครับผมซึ่งในรุ่นนี้มีการปรับโฉมใหม่เกือบหมดเลยทีเดียวทำให้เจ้า Camry ตัวใหม่เนี้ยมีหน้าตาที่ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูล้ำสมัยมากเมื่อเทียบกับในรุ่นที่ผ่านๆมานะครับผมโดยในรุ่นนี้เราอาจจะเคยเห็นในเจ้า Prius ตัวใหม่นะครับผมที่เป็นกระแสมาซึ่งใน Camry รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมก็มีหน้าตาใกล้ๆเคียงกันเลยทีเดียวเลยถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามด้วยการออกแบบดีไซน์แบบ Hammerhead นะครับผมซึ่งเหมือนกับตัวฉลามหัวค้อนนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสำหรับเจ้าตัว Camry ใหม่นี้ในส่วนของไฟหน้าและไฟท้ายนะครับซึ่งกับเจ้า Hammerhead ที่มีมานอกจากนี้นะครับผมในการกลับมาครั้งนี้ของ Camry นะครับผมซึ่งจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่น โดยจะมีเริ่มรุ่นล่างสุดก็คือรุ่น Smart นะครับผมแล้วก็รุ่น Premium ในรุ่น ท็อปสุดเนี่ยก็จะเป็นตัว Premium Luxury นะครับผมซึ่งจะมีความโดดเด่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับผมใน Camry รุ่นใหม่ล่าสุดที่มานี้มาพร้อมขุมพลังไฮบริดทั้งหมดนะครับผมจะไม่มีเครื่องยนต์ไอหรือเครื่องยนต์สันดาปอีกแล้วนะครับเหมือนในรุ่นที่ผ่านๆมานั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมในการที่ Toyota ตอบโจทย์เรื่องรถไฮบริดเนื่องจากตลาดโลกเนี่ยรถไฮบริดเองเนี่ยมีการพัฒนาค่อนข้างเยอะแล้วก็กระแสของโลกในตอนนี้นอกจากรถไฟฟ้าแล้วเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ในการใช้งานในเรื่องของระยะเวลาก็ดี เรื่องของการเดินทางก็ดีและความประหยัดนะครับผมซึ่ง Toyota เองก็เป็นหนึ่งผู้บุกเบิกรถไฮบริดมาอย่างช้านานนั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้เจ้า New Camry มีการปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ จุดไม่ว่าจะเป็นขุมพลังหรือมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานและความประหยัดได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องรายละเอียดต่าง ๆ ของเจ้า New All Camry คันนี้นะครับผมว่ามีความแตกต่างและความน่าสนใจยังไงบ้างครับส่วนในรูปโฉมของเจ้า All New Camry ใหม่นะครับผมมีการออกแบบดีไซน์เนี่ยให้มีความโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คงเป็นเรื่องของไฟหน้านะครับซึ่งออกแบบมาแบบ Hammerhead นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีลักษณะเป็นไฟคล้ายๆ หัวฉลามนะครับหัวค้อนนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็มีไฟแบบ Full LED นะครับผมซึ่งมีความโดดเด่นแล้วก็ความสว่างค่อนข้างมากนั่นเอง นอกจากนี้ยังรองรับเรื่องระบบ ไฟสูงอัตโนมัติมาให้อีกด้วยนะครับผมในส่วนของไฟหน้าของเจ้า All New Camry นะครับซึ่งในตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับผมก็จะมีการใช้สีนะครับผมตัวเทาเมทัลลิกเวนกระจังหน้าตรงกลางนี้ แต่ถ้าเป็นในรุ่นล่างลงกว่านี้ก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นการบ่งบอกว่าให้รู้ว่านี่คือรุ่น Premium Luxury นั่นเอง นอกจากนี้ก็ในส่วนของการออกแบบดีไซน์กระจังหน้าตรงกลางนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบ Diamond Cut นั่นเองนะครับผมก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็มีกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีความดูสวยงามโฉบเฉี่ยว ด้วยการดีไซน์ของตัวรถเนี่ยที่มีความหน้าที่ดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นเนี่ยทำให้ส่งผลเนี่ยตัวรถเนี่ยมีความยาวมากขึ้นกว่าเดิมประมาณ 35 มิลลิเมตรนะครับผมในเรื่องของความยาวของในส่วนด้านหน้าครับ นอกจากนี้ในเรื่องของตัวล้อนะครับผมก็จะมีการออกแบบดีไซน์ล้อใหม่เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับผมลายก้านนะครับพร้อมรมดำซึ่งจะมีความสวยงาม ซึ่งล้อตัวนี้ก็ใช้ร่วมกับในรุ่นกลางอย่างรุ่นพรีเมียมนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นในรุ่นตัว Smart เนี่ยก็จะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนั่นเอง ก็จะมีมาเช่นเดียว นอกจากนี้ในส่วนของตัว Premium Luxury เนี่ยก็จะมีในเรื่องของระบบกล้อง 360 องศามาให้นะครับผมสามารถโชว์ภาพรอบคันได้นะครับผมก็จะมีกล้องอยู่เว้นจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใต้ตัวกระจกมองข้างหรือรอบคันต่างๆ ก็จะมีมานะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเจ้ารุ่นนี้นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของหลังคานะครับ มากับหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งจะมีให้ใน 2 รุ่นก็คือรุ่น Premium Luxury แล้วก็รุ่นตัวพรีเมียมตัวกลางนั่นเองนะครับผมแต่ถ้ารุ่น Smart ก็จะไม่มีหลังคา panoramic sunroof มาให้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่า ให้การ ตอบโจทย์ในเรื่องของตัวความคุ้มค่าค่อนข้างเยอะ และออปชันที่มีมาให้ในเจ้า Camry ใหม่เนี่ยถือว่ามาให้แบบจุใจเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการดีไซน์ก็ดีหรือในเรื่องของรูปทรง แล้วรวมถึงออปชันต่างๆที่มีมาให้เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยเดียว ในส่วนของด้านท้ายนะครับผม อาจจะเป็นท้ายรถนะครับผมไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะครับผมซึ่งเป็นการออกแบบเช่นเดียวกันกับ ในส่วนของไฟหน้าคือแบบ Hammerhead นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเจ้า Camry ใหม่อันนี้นะครับผมและในส่วนของฝาท้ายนะครับผมก็ยังคงเป็นฝาท้ายระบบกลไกธรรมดานะครับไม่ได้เป็นไฟฟ้าหรืออะไร แต่ในเรื่องของความกว้างขวางของห้องเก็บสัมภาระเนี่ยยังคงมีไว้เช่นในรุ่น Camry ทั่วที่ผ่านมานะครับในเรื่องการจุของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยสามารถเก็บถุงกอล์ฟได้นะครับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ก็มีมาให้อย่างครบครันนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของ ตัว ที่เก็บ ของด้านล่างก็จะมีเรื่องของตัวที่ปั๊มลมก็ดียาเติมอุดยางอะไรครับก็จะมีมาให้เป็นมาตร อุปกรณ์มาตรฐานนะครับที่มาให้กับตัวรถนะครับ ในส่วนของเรื่องการดีไซน์หรือการออกแบบเนี่ยก็ถือว่า เจ้า Camry ใหม่เนี่ยถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูในส่วนขุมพลังนะครับผมของเจ้า All New Camry ใหม่นะครับผมซึ่งในตัวนี้อาจจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม 2.5 ลิตรนะครับเบนซิน แล้วก็พ่วงด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดเพิ่มมา แต่ในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้มีการออกแบบให้มีพละกำลังแรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับผมให้ความประหยัดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยเครื่องยนต์ 2.5 ตัวนี้จากเดิมนะครับที่มีพลังแรงม้านะครับอยู่ที่ 178 แรงม้า ถูกอัพเพิ่มขึ้นมาเป็นที่ 186 แรงม้านะครับกับแรงบิดที่ 211 นิวตันเมตรนะครับส่วนของเครื่องยนต์ แต่ส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมจากเดิมเนี่ยที่มีอยู่ 120 แรงม้าที่แรงบิดที่ 211 นิวตันเมตรนะครับให้ถูกเพิ่ม ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้มีปรับเปลี่ยนให้มีเบาลงและแรงขึ้นนะครับผมโดยในตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยถูกปรับเพิ่มขึ้นเป็นที่ 136 แรงม้านะครับแล้วก็ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็ยังอยู่ที่ 211 นิวตันเมตรเท่ากันนะครับผมและส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับจากนิกเกิลไฮไดรด์นะครับถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นลิเธียมไอออนนะครับผมทำให้เรื่องของการจ่ายไฟแล้วก็ความเสถียรในการจ่ายไฟมีมากยิ่งขึ้น แล้วมีน้ำหนักที่เบาลงส่งผลทำให้แรงม้าของมอเตอร์เนี่ยมากยิ่งขึ้น โดยแรงม้ารวมของเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับจะอยู่ที่ 211 แรงม้า ในเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้รวมมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วจะถูกปรับเพิ่มเป็น 227 แรงม้านั่นเองทำให้มีแรงม้าในส่วนนี้เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องการออกแบบเรื่องของการลดเสียงรบกวนนะครับจากปัญหาจากรุ่นก่อนๆนะครับที่เสียงเข้าที่บริเวณด้านหน้าค่อนข้างเยอะเนี่ยได้มีการกุเพิ่มฉนวนกันเสียงเพิ่มขึ้นในช่วงของเสา A แล้วก็ตัวผนังหลังเครื่องนะครับเพิ่มขึ้นทำให้ความเงียบของห้องโดยสารของเครื่องของตัวรถเนี่ยมีมากขึ้นกว่าเดิม และนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการพัฒนาตัว rack นะครับผมให้มี ความสอดคล้องหรือความเฉียบคมมากขึ้นกว่าในรุ่นก่อนอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว นอกนี้ในส่วนของตัวโช้คอัพนะครับผมแล้วก็สปริงนะครับผมในส่วนด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยได้มีการเซตค่าใหม่นะครับโดยมีการปรับเปลี่ยนค่า K นะครับให้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นคือแข็งขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็มีปรับเรื่องของวาล์วของแก๊สในโช้คนะครับผมกระบอกโช้คให้มีค่าความหนืดที่ มากขึ้นนะครับผมส่งผลทำให้การนุ่มนวลของตัวรถเนี่ยและการยึดเกาะถนนเนี่ยของเจ้า All New Camry ทำได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยครับอย่างระบบ TSS หรือ Toyota Safety Sense นะครับผมก็มีมาให้ในทุกรุ่นย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury ก็ตามนะครับแต่ในเรื่องของระบบใหม่ๆก็เพิ่มขึ้นมาในเจ้า All New Camry ในเรื่องระบบความปลอดภัยก็มี ในเรื่องของระบบช่วยเตือนเวลาเปิดประตูนะครับเมื่อเวลาเราจะเปิดประตูถ้ามีรถมาจากด้านหลังหรือจักรยานมาจากด้านหลังก็จะมีการเตือนด้วยเสียงมาให้ผู้ขับขี่รับทราบนะครับแล้วมีสัญญาณโชว์ที่ตัว blind spot ของกระจกนั่นเองนะครับเพื่อเตือนไม่ให้ ผู้โดยสารเปิดประตูออกมาทั้งสองฝั่งในส่วนด้านหน้าและด้านหลังครับเพื่อเป็นการ safety อีกระบบหนึ่งนะครับผมซึ่งระบบตัวนี้ก็ถูกเสริมขึ้นมาในเจ้า All New Camry ตัวนี้ด้วย นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาตัว Toyota Safety Sense หรือ TSS นะครับผมให้มีความล้ำหน้ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับในรุ่นก่อนเนี่ย เรื่องของการ detect หรือการจับ วัตถุต่างๆเนี่ยอาจจะมีระยะที่สั้นกว่าอยู่ประมาณสัก 50 เมตร แต่ในรุ่นใหม่เนี่ยพัฒนาเพิ่มขึ้นมากกว่า 70 เมตรนะครับผมทำให้การ detect วัสดุหรือสิ่งต่างๆเนี่ยไวขึ้นทำให้ตัวรถเนี่ยตอบสนองได้นุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของการช่วยเบรกก็ดีหรืออะไรก็ตามนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง จุดโดดเด่นที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นนี้นะครับนอกจากนี้ในเรื่องของกล้องนะครับผม ทั้ง2ตัวที่อยู่ในด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีการเพิ่มองศา ตัว ทิศทางจับ detect ต่างๆนะเพิ่มขึ้นข้างละ 15 องศาทำให้ระยะการจับ detect ของรถเนี่ยกว้างขึ้นความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ความนุ่มนวลหรือความ ป้องปรามนะครับเหตุที่อันไม่ควรจะเกิดนะครับทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของเจ้า All New Camry ในส่วนของความปลอดภัย แล้วก็ส่วนของขุมพลังไฮบริดใหม่ที่มีมาให้นะครับผมสำหรับเจ้า All New Camry คันนี้นะครับเรามาดูนะครับในส่วนของภายในนะครับผมของเจ้า All New Camry ใหม่นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามีการออกแบบมาดีไซน์มีความเรียบหรูนะครับผมดูสวยงามเลยทีเดียวสำหรับในเจ้า รุ่นท็อปนะครับผมอย่าง Premium Luxury ซึ่งในเจ้า Premium Luxury เนี่ยจะมีข้อแตกต่างจากในรุ่นล่างนะครับผมอย่างตัว Smart หรือตัว Premium ก็คงเป็นเรื่องของ HUD นะครับหรือตัวสะท้อนกระจกในเรื่องของความเร็วก็ดีนะครับตัวAdaptive นั่นเองที่แสดงผลผ่านหน้าจอกระจกนะครับผมซึ่งตรงนี้ซึ่งจะเป็นส่วนที่มีเฉพาะในรุ่น Premium Luxury เท่านั้นนะครับผมแต่ในอย่างอื่นเนี่ยก็แทบจะเหมือนกันหมดเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้นะครับในรุ่นท็อปนะครับจะมาพร้อมหน้าจอ TFT นะขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วนะครับผมซึ่งสามารถควบคุมการแสดงผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมระบบ ตัวแผนที่นะครับที่แสดงผ่านหน้าจอตรงกลางเล็กๆนี่นะครับรวมถึงการทำงานของตัวแบตนะครับก็ดี หรือในเรื่องของการดูค่าวัดลมยางนะครับ ก็จะมีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะโชว์ค่า วัดลมยางนะครับ ผ่านหน้าจอด้านขวานะครับ ก็มีมาให้นะครับตรงนี้แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแสดงผลในเรื่องของการทำงานการชาร์จการเข้าโหมดของ Eco หรือ Power ในการใช้คันเร่งของเรานั่นเอง ส่วนด้านขวาก็เป็นเรื่องของความเร็วนะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอ LCD ขนาดใหญ่ ซึ่งให้ผลค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีความคมชัดค่อนข้างสูง สำหรับในส่วนนี้นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยขนาด 3 ก้านนะครับ ผมขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะมีในเรื่องของ Paddle Shift อยู่ด้านหลังพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ นอกจากนี้ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นระบบควบคุมตัวหน้าจอนะครับ ผมส่วนแล้วก็ระบบเครื่องคุมเรื่องเสียงนั่นนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นเรื่องของควบคุมเรื่อง Adaptive ต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็มีมาให้อย่างครบครัน ในส่วนของหน้าจอตรงกลางนะครับ จะเป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งหน้าจอตัวนี้จะให้หมดทั้ง 3 รุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Smart รุ่น Premium และ Premium Luxury ก็จะเป็นหน้าจอตัวนี้เหมือนกันหมดทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Wireless Charging นะครับ ตรงนี้นะครับมาให้นะครับ พร้อมกับตัวสายชาร์จ Type C นะครับ อีก 5 ตำแหน่งนะครับ ในด้านหน้า 3 ตำแหน่ง ด้านหลังอีก 2 ตำแหน่งนะครับผม ก็จะมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่ามาให้อย่างครบครัน และอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นในรุ่น Premium Luxury ก็คือเรื่องของระบบแอร์นะครับ จะเป็นแบบ 3 โซนนะครับผมซึ่งจะแบ่งแยกซ้ายขวาแล้วก็แอร์หลังออกจากกันนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นล่างนะครับอย่างพรีเมียมก็จะมีแค่ 2 โซนนะครับ และรุ่นตัวSmart เนี่ยก็จะไม่มีแอร์หลังนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบครันเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็มีเรื่องของระบบ ของฝุ่น PM 2.5 ครับมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมในเจ้า Camry ใหม่นี้นะครับ ก็ถือว่ามาให้อย่างพร้อมสรรพนะครับผมซึ่งถือว่าในเรื่องฟังก์ชันต่างๆ ที่มีมาให้เนี่ยก็ถือว่าให้มา ค่อนข้างครบเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับในรุ่นตัว Premium Luxury เนี่ยก็จะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับผมมาให้อีกด้วยนะครับผมก็ซึ่งจะสามารถควบคุมได้ผ่านหน้าจอนะครับผมซึ่งแสดงผลผ่านมุมมองต่างๆนะครับ ซึ่งหน้าจอระบบ 360 องศาเนี่ยก็จะมีทั้ง 2 รุ่นก็คือในรุ่น Premium Luxury และตัว Premium แต่ถ้าเป็นรุ่น Smart เนี่ยจะมีเฉพาะกล้องถอยหลังมาให้นั่นเองนะครับ จะไม่มีตัวกล้อง 360 องศาตรงนี้มาให้นั่นเองนะครับผม และนอกจากนี้ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับผมก็จะแสดงผลในเรื่องการทำงานของแบตเตอรี่นะครับผมหรือตัวเพลงหรือ Apple CarPlay นะครับหรือ Android Auto เนี่ยรวมถึง GPS นะมาให้จาก ตัว หน้าจอตัวนี้เลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งนอกจากนี้ยังรองรับเรื่องของระบบไร้สายอีกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ค่อนข้างโอเคเลย ซึ่งถือว่ามีการแตกต่างจากใน Camry ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากนี้ในรุ่นท็อปที่เรานั่งอยู่นี้นะครับ ผมก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของตัววัสดุพื้นผิวนะครับผม โดยจะมีการใช้หนังแท้นะครับผสมกับหนังสังเคราะห์นะครับผมซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งจะเป็นหนังแท้เกรดค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งจะให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวเบาะคู่หน้านะครับผมจะเป็นเบาะคู่หน้าแบบแปะปรับแปดทิศทางนะครับ ทั้งในฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับนอกจากนี้จะมีเรื่องของตัวปุ่มดันเบาะให้ก็ดี และส่วนในเบาะผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีในเรื่องของปุ่มนะครับ ควบคุมการ เลื่อนเบาะสามารถปรับเบาะนะครับ ผมขึ้นลงจากด้านข้างได้นะครับ ผมดูถึงเลื่อนเบาะนะครับ ผมเพื่อเพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองในการที่จะเลื่อนยืดเท้ายืดขานะครับสามารถควบคุมเบาะจากตรงนี้ได้เลย โดยไม่ต้องไปนั่งปรับให้วุ่นวายนะครับผมและนอกจากนี้ในผู้ขับขี่นะครับ ก็จะมีระบบ Welcome Seat นะครับ ก็คือ เมื่อเราดับเครื่องเนี่ยรถก็หรือสตาร์ทเข้าลงในรถเนี่ยตัวเบาะก็จะเลื่อนออกเลื่อนเข้าให้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครันและนอกจากนี้ในรุ่นท็อปอย่าง Premium Luxury เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องเสียงของ JBL นะขนาด 9 ลำโพงครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในรุ่นพรีเมียมหรือรุ่นล่างนะครับ จะอยู่ที่ 6 ลำโพงทั่วไปนั่นเองนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งความแตกต่างที่มีมา แล้วจากนี้ในรุ่นท็อปอย่าง Premium Luxury แล้วก็ตัวพรีเมียมเนี่ยสองรุ่นนี้ก็จะมีเรื่องของกระจก panoramic sunroof นะขนาดใหญ่มาให้พร้อมปรับไฟฟ้าครับ ซึ่งจะมีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมก็คือจุดๆนี้ก็ถูกปรับเพิ่มขึ้นมาในเจ้า All New Camry ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมในตัวPremium Luxury และตัว Premium นะครับก็จะมีกล้อง ติดหน้ารถมาให้จากโรงงานเพิ่มขึ้นเป็นฟังก์ชันเสริมนะครับผมมาให้จากโรงงานเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ หรือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเอาไว้ได้นะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมาที่ทางโตโยต้ามอบให้ผู้ขับขี่นะครับผมเจ้าของโตโยต้าทุกคันนั่นเอง ในส่วนที่นั่งตอนหลังนะครับผมเจ้า All New Camry เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของ รถ Camry แทบทุกรุ่นนะครับผมในเรื่องของความกว้างขวางและความสะดวกสบายนะครับผมจากการที่เราลองมานั่งเนี่ยผมสูง 183 ตัวค่อนข้างใหญ่เลยหนัก เกือบ 150 กิโลนะครับผมถือว่าเป็นผู้ชายตัวใหญ่อ้วนเลยทีเดียว ก็ยังนั่งเจ้า Camry ได้ค่อนข้างสบายนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งความน่าสนใจของเจ้า All New Camry นะครับสำหรับผู้บริหารที่ต้องการรถที่ให้ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานในที่นั่งตอนหลังนะครับผมนอกจากที่บอกนะครับบอกข้างต้นว่าตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยมีปุ่มเลื่อนนะครับผมทำให้เราสามารถปรับเลื่อนนะครับ ตัวเบาะเนี่ยถ้าราขาติดเราก็สามารถเลื่อนได้นะครับผมสำหรับผู้บริหารที่นั่งตอนหลังนะครับผมซึ่งปรับเองเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้นั่งตอนหลังได้ค่อนข้างดี ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นของเจ้า All New Camry ในส่วนตรงนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับผมในส่วนของที่นั่งเนี่ยผมสูง 180 กว่าเนี่ยheadroom อาจจะเหลือที่ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ยังนั่งได้อยู่นะครับ เนื่องจากหลังคาเนี่ยค่อนข้างลาดเอียงนะครับผมแต่ในเรื่องของ multi sunroof ขนาดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของ Camry นะครับผมเพราะเรื่องการมานั่งเนี่ยพอมีหลังคาซันรูฟเนี่ยทำให้รู้สึกห้องโดยสารข้างหลังเนี่ยดูปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่งได้สบายและดูไม่อึดอัดนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้ใน New Camry ใหม่นะครับผมยังมีในเรื่องของม่านบังแดดนะครับผมมาให้อีกด้วยนะครับในทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งด้านข้าง กระจกทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะมีม่านบังแดดมาให้เพิ่มขึ้นมาให้นะครับผมนอกจากนั้นก็จะมีม่านบังแดดด้านหลังนะครับ ผมกระจกหลังมาให้อีกด้วยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับ ผมในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ผมจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปอย่าง Premium Luxury เท่านั้น ซึ่งจะเป็นหน้าจอที่ควบคุมแอร์ตอนหลังนั่นเองนะครับ ผมซึ่งสามารถควบคุมแอร์ผ่านตรงนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ ผม ซึ่งถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นดี อย่างที่บอกว่าในรุ่น Premium Luxury เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 โซน ซึ่งคือการควบคุมแอร์ผ่านโซนนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีการในการควบคุมม่านหลังนะครับผม แล้วก็มีในการควบคุมเครื่องเสียงนะครับได้นะครับ แล้วก็ปรับ เรื่องของเบาะได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันครับโดยในรุ่นท็อปนะครับ อย่างรุ่นนี้ Premium Luxury นะครับ ก็สามารถเบาะตอนหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้าผ่านหน้าจอตรงกลางนี้นะครับผม ซึ่งเราจะสามารถปรับเอนได้นะครับผมแต่เบาะเนี่ย ให้เอนได้ซึ่งน่าจะเป็น รุ่นเดียวนะครับผมใน segment นี้ที่มีระบบตัวนี้มาให้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังนะครับเบาะหลังนั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าตอบโจทย์ความหรูหราแล้วก็ความสะดวกสบายให้กับผู้นั่งตอนหลังค่อนข้างดีเลยทีเดียว เรื่องของ legroom ก็ไม่ต้องห่วงครับหมดปัญหาเพราะว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวทำให้ผู้นั่งหลังและผู้บริหารเนี่ยสามารถตอบโจทย์การใช้งานตรงนี้ได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับเจ้า All New Camry ใหม่นี้นะครับเป็นระบบที่ น่าจะสนับสนุนผู้โดยสารตอนหลังที่ต้องการความสะดวกสบายในการใช้พื้นที่ในการทำงานก็ดีหรือในการพักผ่อนเวลาเดินทาง ถือว่าตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ค่อนข้าง ดีเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับ All New Camry ใหม่นี้นะครับ หลังจากที่เราพาชมนะครับผมเจ้า All New Camry ใหม่นะครับผมเราเห็นถึงการปรับเปลี่ยนของเจ้า All New Camry เนี่ยถึงแม้เจ้า All New Camry ใหม่นะครับจะใช้แชสซีเก่านะครับผมแต่ในการปรับเปลี่ยนของเจ้า All New Camry เนี่ยถึงมีการปรับเปลี่ยนไปมากกว่า 80% เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในถึงพลังก็ดีนะครับมอเตอร์ไฟฟ้ารวมไปถึงนะครับผมในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยแล้วก็ รวมถึงวัสดุต่างๆที่ใช้ในตัวรถนะครับถือว่ามีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมทำให้เจ้า All New Camry เนี่ยมีความประหยัดมากขึ้นกว่าในรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมโดยในรุ่นก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยประหยัดถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมกับขุมพลังใหม่นะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้มีความแรงมากเพิ่มขึ้นเพราะมอเตอร์รุ่นใหม่นะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนตัวมอเตอร์เนี่ยให้มีความเบาลง แต่มีการทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมส่งผลทำให้พละกำลังม้าเพิ่มขึ้นจากเดิมจาก 211 แรงม้าเป็น 227 แรงม้า ซึ่งส่งผลในตัวนี้ทำให้เจ้า All New Camry เนี่ยได้ในเรื่องของความแรงและความประหยัดที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับพร้อมรูปโฉมนะครับที่ค่อนข้างดูโดดเด่นแล้วก็ดูสะดุดตาเลยทีเดียวเจ้า All New Camry ใหม่นี้ครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นของเจ้า Camry ใหม่ในครั้งนี้นะครับที่นอกจากจะได้เรื่องของหน้าตาที่ดุดันและขึ้นแล้วก็ความประหยัดที่มีมากกว่าเดิมนะครับผมโดยราคาค่าตัวของเจ้า All New Camry ใหม่นี้เราจะสามารถทราบกันได้ในวันที่ 10 ตุลาคมนะประมาณสายบ่าย3โมงนะครับผมซึ่งเราจะมาดูว่าจะสามารถทำราคาสู้กับรถจีนได้หรือไม่นะครับผมในกลุ่ม segment เดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Ora 07 ก็ดีหรือ L07 ของ Deepal ก็ดีนะครับนอกจากนี้จะเหลือเป็น Seal ของ BYD นะครับผมซึ่งต้องยอมรับว่ารถ EV ของจีนนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวกลไกทำให้ราคาตลาดเนี่ยมีการผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่ง All New Camry ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวรถที่ค่อนข้างโดดเด่นในตลาดนี้มาอย่างช้านานนะครับผมซึ่งในครั้งนี้ทาง Toyota ก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยทางผู้บริหารเองก็น่าจะทำราคาให้มีความสูสีหรือใกล้เคียงที่จะคุ้มค่าที่สุดสำหรับผู้บริโภคนะครับผมซึ่งเราต้องมารอติดตามดูกันนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ทีมงาน Torque Channel ด้วยกันครับผมแล้วมาดูกันว่าเราจะพาเพื่อนๆไปดูรถรุ่นไหนกันต่อนะครับผมไว้พบกันครับสวัสดีครับ